Music me Music me Music me Music me
Music Me ครับ
Music me
Music me
ดับเบิลยู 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 ดอท music me shop dot com น่ารักเลย สวัสดีครับ ผมมีสิ่งนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับเอฟเฟกต์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Line หก นะครับ นั่นก็คือ Line หก POD GO นั่นเองนะจ๊ะ ที่เขาได้พัฒนามาจากตัว POD ก่อนหน้านี้นะครับ POD ถั่วแดง POD สามร้อย ห้าร้อย เอ็กซ์ อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้ววันนี้ออกมาเป็น POD GO ครับ และมันก็กำลังเป็นที่พูดถึงในเรื่องของราคาวงเล็บไม่แรง เรื่องของความสามารถของมันครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูหน้าตาของมัน มาดูการใช้งานมาเย้เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีมีเอฟเฟกต์แหละที่แน่เอออะแดปเตอร์นะสาย ยู เอส บี เนี่ยนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีตัวเอฟเฟกต์แน่นอนแหละ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่เอฟเฟกต์แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ คู่มือการใช้งานสาย ยู เอส บี สำหรับเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อจะเป็น interface นะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมด้วย เออ แปลกดีว่ะ ให้หกเหลี่ยมมาด้วย ประมาณนี้นะครับแทมแทมย่าเฮียเบา เอ้ย เบาอะเนี่ย เบามาก น้ำหนักประมาณ สองจุดสี่ กิโลนะครับ จอก็โอเค ใหญ่ body นะครับ body footswitch อะไรอย่างเงี้ย จะเหมือนกับ Helix เลยนะฮะ แต่ว่าขนาดแล้วก็น้ำหนักนี่เบากว่า Helix แอล ที แล้วก็ Helix ตัวใหญ่มากเลยนะฮะ พกพาผมว่าน่าจะได้สะดวกนะนะฮะ ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะมีรู Guitar in รู out รู loop นะฮะ send return อะไรก็ว่าไป แต่ว่าจะไม่มี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แต่รู out จะมีรู balance ให้ก็คล้ายๆกับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นั่นแหละ อาจจะต้องหาหัวแปลงมาหน่อย อย่างเงี้ยนะฮะ รูเสียบ ยู เอส บี นะฮะสำหรับเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อจะเป็น interface ไว้อัดเพลงได้นะฮะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ มีสวิตช์เปิดปิด โอเค เยี่ยมเลย โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Line หก POD GO นะฮะ ใครที่สนใจติดต่อได้เลยที่ Music Me นะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย